ช่วงนี้ <laughs> ใครเป็นสายคอนเทนต์นะตามไม่ดีเลยเพราะว่ามีอุทาหรณ์มาฝากกันน้องท่านไปสายคอนเทนต์ไหม
ชอบเลย สายคอนเทนต์นะแต่ว่าอีทำเรื่องทีก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่าควรทำไหม
เออใช่ไหม ใช่ว่าอันตรายกับตัวเองกับคนอื่นกันไหมนะครับโดยเฉพาะทีนี้ครับเรียกว่านี่เกิดเรียกวันก่อนเนี่ยเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับจนทำให้การรถไฟเนี่ยออกมาแจ้งเตือนผู้โดยสารทุกคนครับว่าให้ปฏิบัติตามระเบียบด้านความปลอดภัยในการโดยสารรถไฟอย่างเคร่งครัดห้ามห้อยโหนหรือว่ายืนตัวเนี่ยออกนอกขบวนรถเด็ดขาดลังนุ่มพัทลุงทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปแล้วพลาดไปโดนเสา
ใช่ค่ะ
สถานีนะทำให้หัวเนี่ยโบงไปเลยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับไปเลยคลิปไปเลยก่อนครับ เหมือนอะไรพิษกรอง
มัวแต่มองเธอไม่มองทาง ใจนี่สะดุดรักรักมาตอกย้ำได้แต่สบตา มองไปก็อ่อนไหว
นี่นะเป็นคลิปวิดีโอที่ในสื่อสังคมออนไลน์ได้มีการเผยแพร่กันอยู่นะครับเป็นการถ่ายทำคอนเทนต์สุดอันตรายนะต้องบอกแบบนี้เลยโดยผู้โดยสารเนี่ยยืนบริเวณบันไดทางขึ้นลงของรถไฟแล้วก็ยืนตัวเนี่ยออกไปนอกขบวนรถครับจนทำให้เกิดเหตุก็คือหัวของผู้โดยสารเนี่ยไปชนเข้ากับเสานะครับอย่างรุนแรงเลยทางเรื่องนี้นะครับนายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่า
อืม อืม ค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแรกวันที่5 สิงหาคมเวลาประมาณ 15:15 น.ขณะที่ขบวนรถท้องถิ่นเทเซ52สุไหงโกลกนครศรีธรรมราชเคลื่อนตัวออกจากสถานีพัทลุงครับเพิ่งเคลื่อนตัวออกเลยนะมีผู้โดยสารเพศชายอายุ19
ค่ะ
ปีถ่ายทำคอนเทนต์นี่ไงสายคอนเทนต์
อืม
โดยการห้อยโหนบริเวณบันไดรถไฟและก็ยืนตัวเองเนี่ยออกไปนอกขบวนรถทำให้เกิดเหตุก็คือวัวเนี่ยไปชนข้าวกับเสาอย่างรุนแรงว่าชนเอานัดนะครับและก็สุดท้ายเลยก็ล้นลงไปบนพื้นชานชาลาสถานีที่พัทลุงโดยผู้โดยสารคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือเล็กน้อยและก็มีอาการเจ็บหัวจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทลุงซึ่งหลังจากแพทย์ตรวจร่างกายและก็เอ็กซเรย์สมองแล้วเนี่ยก็พบว่าหัวเนี่ยมีอาการโบงก็คือหัวโบงหัวควักนี่
อืม
นะครับภายในสมองอย่างปกติอยู่แพทย์จึงให้กลับบ้านได้ครับ
ถึงแม้ว่าผู้โดยสารรายนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บไม่มากค่ะเนื่องจากว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยอย่างที่พี่บ่าวบอกขบวนรถเนี่ยมันเพิ่งออกใช่ไหมจากสถานีก็เลยทำให้ขบวนรถเนี่ยใช้ความเร็วต่ำอยู่แต่ว่าการกระทำดังกล่าวค่ะก็ถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทและก็ไม่เหมาะสมอย่างมากเลยนะ
ครับ อืม อืม ใช่แล้ว
จนอาจจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงถึงขั้นพิการหรือว่าเสียชีวิตได้ค่ะก็เลยอยากจะออกมาเตือนแล้วก็ขอให้เล่เป็นอุทาหรณ์นะว่าผู้โดยสารทุกคนเนี่ยห้ามทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ค่ะทางการรถไฟเนี่ยเขาก็ได้สั่งการให้พนักงานบนขบวนรถเนี่ยเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบความเรียบร้อยพร้อมกับให้คำแนะนำด้านความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารหากพบว่ามีผู้ใช้บริการทำพฤติกรรมแบบนี้ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่ะเจ้าหน้าที่เขาจะมีการแจ้งเตือนทันทีแต่ถ้าหากว่าเตือนแล้วไม่ทำตามเรา
ครับ อืม อืม อย่างทำเลย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญลงไปจากรถเลยนะคะทันทีเลยพร้อมทั้งข้อความร่วมมือไปยังผู้โดยสารผู้ใช้รถบริการรถไฟเนี่ยค่ะให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านความปลอดภัยในการโดยสารบนขบวนรถไฟ
เชิญลง
อย่างเคร่งครัดมีอะไรมั่งเล่บนหน้าจอเราก็ฟังน้องเศร้าหน่อยให้ดีเลยนะ
ครับ
ห้ามโดยสารบริเวณคอต่อแล้วก็บันไดของรถโดยสารค่ะย่าขึ้นลงขณะขบวนรถเคลื่อนตัวออกจากสถานีโปรดรอให้ขบวนเนี่ยมันหยุดนิ่งจะก่อนแล้วคอยเงียบตัว
อืม อ่าปล่อยลงเออ
แล้วก็อย่ายืนเค้นขารั่วหัวเนี่ยออกไปนอกขบวนรถอย่างที่เราเห็นในคลิปละเอียวไม่งั้นค่ะหัวก็โคกนะแบบนั้นแน่นอนห้ามปีนหรือว่านั่งบนขอบหน้าต่างหรือว่าประตูรถไฟนั่นเองค่ะ
อืม ทางนี้นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพตลอดการเดินทางสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทรศัพท์นะครับ1690หรือว่าจะไปที่ Facebook Fanpage ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับ
ลองเอาคลิปมาเลยสักคิดเลยทีมงานของเราให้เล่เป็นตัวอย่างให้เล่เป็นอุทาหรณ์นะพออย่างที่เราเห็นเลยว่าการกระทำแบบนี้ถึงแม้ยันเดี๋ยวเขาบอกว่ามันเป็นการพึงออกจากสถานีปลายทางนะก็คือนี่ให้ลองเล่เนี่ยเห็นแล้วไหม
นะเออ อืม ใช่ รถมันก็ยังเร็วอยู่ดีแหละถึงแม้ว่าจะเพิ่งออกนี่
โรแล้วว่าทำคอนเทนต์แต่ว่าทำคอนเทนต์เอินได้นะคะดังแบบเอินได้
ใช่ เออปักก็ไปโอ้โหนี่นะเห็นแหละแบบว่าคือนะตอนนี้เหมือนจะอาการเหมือนจะสลบเลยแต่ว่าเมื่ออย่างเกร็งเนี่ยก็จับเล่าบันไดทางร่องข้างเอาไว้นะแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีคลิปอีกมุมหนึ่งเนาะแต่ว่าเป็นแบบว่ามุมของรถไฟเองก็คือหลังจากนั้นนะก็ฟุบลงไปบนพื้นเลยของสถานีเลย
สลบไปแล้ว สักพักหนึ่ง แต่ลองนึกเอาเลยนะถ้าหากว่านักว่านั้นเนี่ยบางทีเนี่ยคืออาจจะเข้าไปใต้รางรถได้แล้ว
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะถึงเสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะนี่ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนนะว่าถ้าหากว่าเป็นไส้คอนเทนต์ก็จริงแต่ว่าต้องเล่ถึงความปลอดภัยของตัวเองหรือว่าความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วยเหมือนกันคิดให้ดีก่อนจะทำว่าต้องทำแบบปือ
ใช่ครับ อืม ใช่ มัน
ดังแบบเอินดังได้
เออห้าวิธีเอินเต้นนะเพราะว่านี่การทำคอนเทนต์แบบสร้างสรรค์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยบางคนหนังแรงธรรมดาหยดแร่เป็นล้านวิวก็มีนะดังนั้น
ใช่ เหมือนไหนว่าป๋าเนี่ย
เมื่อไหร่ว่าปะการยังไม่ถึงแต่ไรที
<laughs> นี่ตอนนี้เพื่อนค้าของเราก็เริ่มเข้ามาใช่ไหมเห็นไหมคอนเทนต์กี่วิวคะทีนี้ยอดวิวสมใจทกตองหลายๆคนก็คือเข้าไปทางแบบ
<laughs> ครับ ครับ เออ อืม
มีหลากหลายรูปแบบนะ
ใช่แล้วครับคือบางที่นี่โชคดีมากที่ได้ฟุบออกไปข้างนอกถ้าฟุบก็ไปตายรถไฟอีกที่หนึ่งอันนี้อันตรายถึงแก่ชีวิตแน่นะครับ
แน่นอน จบแน่นอนเลยนะคะนี่ก็เขาบอกว่าคุ้มไหมกับที่ทำคุ้มไหมไม่คุ้มมันไม่คุ้มเลยนะ
ใช่ อืม อืม อุทาหรณ์เตือนใจค่ะอืม
ถูกต้องเนี่ยให้เรามายั้งเทบอกดีเลยเทรถไฟมันไม่ยอมเหยียบซ้ำลาวนะ
อืม
นี่ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ซ่อนใจให้กับน้องๆหนูๆแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะว่าย่าเอาไปทำเป็นตัวอย่างเด็ดขาดถ้าว่าขึ้นบนรถไฟเมื่อไรแล้ว
นะ อืม
นั่งให้มันเรียบร้อยย่ายืนตรงคอโตรั่วอย่าไปจับอะไรอย่าเอาหัวเอามือยืนออกไปจากตู้หน้าต่างไม่ต้องชมวิวค่ะนั่งชมวิววันนี้ก็พอนะคะ
เออ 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 ไม่ต้องออกไปว่าโอ้ยจนแต่ย่านอยู่นะครับจริงๆก่อนหน้านี้มีการทำคอนเทนต์ลักษณะนี้เหมือนกันคือยืนแขนออกไปยืนโทรทับออกไปยืนขาออกไปหรือว่ายืนสิ่งของออกไปรวมถึงเคยมีก่อนหน้านี้คือเอาเหรียญของแต่ละประเทศเหรียญประเทศไทยเหรียญเดนมาร์กเหรียญอังกฤษเหรียญตราลัดเอาไปตั้งเอาไว้บนรางรถไฟแล้วก็ให้รถไฟเหยียบเพื่อจะเล่ว่าทุดตายอันนี้เหรียญไหนมันทนที่สุด
เออ อืม ค่ะ อืม อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห
ซึ่งอันเนี้ยผิดมากๆเลยตอนนั้นก็โดนดำเนินคดีไปกันนะโดนตักเตือนโดนอะไรแบบนี้ไปกันเป็นสิ่งที่ทำคอนเทนต์ได้นะแต่ว่าต้องแล่ให้ดีว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ
ใช่ ใช่ค่ะคอนเทนต์บางทีอาจจะเป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวขึ้นรถไฟนะ
อืม
นั่งชมวิวบนรถไฟมีเขาใกล้เนี่ยเกยนู่นนี่นั่น
อืม อืมใช่เอออันนั้นโอเคนะ
อันนี้อย่างดีว่าหลัง